คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตร789คลิปนี้ก็เลขดับเหมือนเดิมนะครับเป็นดับบนนะครับหลักร้อย10บนแล้วก็หน่วยบนหลักละ2สูตร ก็เป็นสูตรเก่านะครับทั้งหมดเลยนะครับ หมดก่อนที่ให้ไว้ก็เข้ามาด้วยกันทุกสูตรนะครับ มาดูสูตรที่1นะครับของดับหลักร้อยกัน ก็ดับกันมายาวๆ54งวดด้วยกันนะครับ สูตรที่เราใช้ก็คือหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก5ตัวนี้จะใช้5หลักบวกกันเลขคงที่ สูตรที่2นะครับดับหลักร้อย55งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่างบวก6 4หลักบวกกันนะครับเลขคงที่อีก1ตัว จะได้สูตรละ1เลข มาดูตัวอย่างกันนะครับ หาของวันที่1สิงหาคมนะครับ ให้ผลวันที่16กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง สูตรที่1นะครับ3บวก4บวก6บวก6บวก6 3บวก4นะครับได้7 7บวก6ได้13 13บวก6ได้19 19บวก6 25นะครับ25ไปบวกกับเลขคงที่ ในสูตรนี้คือบวก5 25บวกกับ5คงที่ได้30เลขดับก็ใช้หลักหน่วยนะครับเป็นเลข0สูตรที่2 2บวก4บวก2บวก2 2บวก4ได้6นะครับ6บวก2ได้8 8บวก2ได้10 10ไปบวกกับเลขคงที่สูตรนี้คือบวก6นะครับ10บวก6คงที่ได้16เลขดับก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็เป็นเลข สูตรที่1นะครับได้เลข0สูตรที่2ได้เลข ไปดูผลกันนะครับวันที่1สิงหาคม รางวัลที่1 8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50หลักร้อยนะครับออกเลข8นะครับให้เลข0ไม่มานะครับถูกต้อง ให้เลข6ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ เลขดับนะครับตัดทิ้งไม่มาไม่ออก ตัวอย่างต่อไป16สิงหาคมนะครับ2568ในวันที่1สิงหาคมเป็นตัวตั้ง8บวก2บวก0บวก0บวก0 8บวก2ก็ได้10นะครับ10บวกกับเลขคงที่ เลข5 10บวก5คงที่ได้15เลขดับตัวแรกนะครับก็จะเป็นเลข5สูตรต่อไปนะครับ5บวก2บวก5บวก5 5บวก2ได้7นะครับ7บวก5ได้13 12นะครับไม่ใช่13 7บวก5ได้12 12บวก5ได้17 17บวกกับเลขคงที่นะครับเลข17บวก6คงที่ได้23เลขดับก็เป็นเลข3นะครับ นี้ก็เป็นงวดก่อนที่ให้ไว้นะครับดับหลักร้อยนะครับเลข5กับเลข3ไปดูผลกันนะครับ ตอนที่1นะครับ9 9 4 8 6 5เลขท้าย2ตัว6 3หลักร้อยก็ออกเลข8นะครับ ให้เลข5ไม่มาถูกต้องให้เลข3ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ เอามาด้วยกันทั้ง2สูตร จาก2สูตรนี้นะครับเราก็หาวันที่1กันยายนกัน ใช้วันที่16สิงหานะครับเป็นตัวตั้งแล้ววันที่1ออก9 9 4 8 6 5เลขท้าย2ตัว6 3 8บวก5บวก3บวก3 8บวก5ได้13 13บวก3ได้16 16บวก3ได้19 19บวก3 22 22บวกกับ5คงที่ ได้27เลขดับตัวแรกนะครับได้มาแล้วนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับ6บวก5บวก6บวก6 6บวก5ได้11 11บวก6ได้17 17บวก6 23 23บวกกับ6คงที่ได้29เป็นเลขดับนะครับตัวที่2สรุปนะครับดับหลักร้อย งวดประจำวันที่1กันยายนนะครับ2568ก็จะได้เลข7กับเลข9นะครับ หลักต่อไปนะครับสูตรที่1ของหลัก ดับหลัก10บน ดับกันมายาวๆ61งวดนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก0ต่อที่สูตรที่2นะครับดับหลัก10บนนะครับ69งวดด้วยกันแล้วนะครับสูตร หลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวก8สูตรแรกใช้4หลักนะครับสูตรที่2ใช้3หลักบวกกัน เดิมนะครับเลขคงที่1ตัวนะครับในแต่ละสูตรก็จะได้เป็น1คำนวณหานะครับวันที่1สิงหาคมนะครับใช้วันที่16กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง3บวก6บวก6บวก6 3บวก6นะครับ ได้9 9บวก6ได้15 15บวก6ได้21 21ไปบวกกับเลขคงที่นะครับสูตรนี้คือบวก0 21บวก0คงที่ก็ได้20เลขดับก็จะเป็นเลข3บวก2บวก4สูตรที่2นะครับ3บวก2ได้5 5บวก4ได้9 9ไปบวกกับเลขคงที่นะครับสูตรนี้คือบวก8 9บวก8คงที่ได้17เลขดับก็เป็นเลข7สูตรที่1นะครับได้เลข1สูตรที่2ได้เลข7ไปดูผลกันนะครับ1สิงหาคม รางวัลที่1 8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50เราอยู่ที่10บนนะครับออกเลข5ให้เลข1ไม่มานะครับถูกต้องให้เลข7ก็ไม่มา ต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ16สิงหาคมนะครับหางวดนี้ใช้วันที่1สิงหาคมเป็นตัวตั้ง8บวก0บวก0บวก0รวมกันก็ได้8นะครับ8บวก0คงที่ก็ได้ เลขดับก็เลข8นะครับ ตัวต่อไป8บวก5บวก2 8บวก5ได้13นะครับ13บวก2ได้15 15บวกกับ8คงที่ได้23เลขดับก็เป็นเลข3นะครับ สูตรที่1ได้เลข8นะครับเลขดับสูตรที่2ได้เลข3ไปดูผลกันนะครับ16สิงหาคม รางวัลที่1 9 9 4 8 6 5เลขซ้าย2ตัว3 10บนนะครับเลข6ให้เลข8ไม่มาถูกต้องให้เลข3ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ เลขดับ เรามาหานะครับ1กันยายนกันเลยนะครับใช้วันที่16สิงหาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 9 9 4 8 6 5เลขท้าย2ตัว6 3 8บวก3บวก3บวก3 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 9บวก8เป็น17 17บวกกับ0คงที่ก็ได้17นะครับ สูตรที่2 8บวก6บวก5 6บวก5ได้11นะครับ11บวก8ได้19 19บวกกับ8คงที่ได้27สูตรที่1นะครับได้เลข7สูตรที่2ก็ได้เลข7นะครับ1กันยายน สรุปนะครับดับหลัก10บน งวดประจำวันที่1กันยายน2568นะครับ2สูตรนะครับได้เลขเดียวกันเป็นเลข7นะครับ ดับหน่วยบน สูตรที่1 55งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ สูตรก็คือหลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก10 5หลักบวกกันนะครับได้คงที่ ต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับของดับหน่วยบน เข้ามา56งวดด้วยกัน หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก มาดูวิธีการคำนวณนะครับ2สูตรนะครับหาของวันที่1สิงหาคมใช้วันที่16กรกฎาคมนะครับเป็นตัวตั้ง3บวก2บวก2บวก6บวก6 3บวก2ได้5นะครับ5บวก2ได้7 7บวก6ได้13 13บวก6ได้19 19ไปบวกกับเลขคงที่นะครับสูตรนี้คือบวก4 19บวก4คงที่ได้23เลขดับก็หลักหน่วยนะครับเป็นเลข3สูตรที่2 3บวก4บวก6บวก6 3บวก4ได้7นะครับ7บวก6ได้13 13บวก6ได้19 19บวกกับ1คงที่ได้20เลขดับก็เป็นเลข0นะครับ 1 สิงหาคมนะครับไปดูผลกันรางวัลที่1ออก8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50หน่วยบนออกเลข2นะครับ ให้เลข3ไม่มา ให้เลข0ก็ไม่มานะครับเลข ต่อกันที่ 16 สิงหานะครับจาก2สูตรนี้ ในวันที่1สิงหาคมเป็นตัวตั้งรางวัลที่1ออก8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50 8บวก5บวก5บวก0บวก0 5บวก5ได้10นะครับ10บวก8เป็น18 18บวกกับ4คงที่ได้22เลขดับก็เป็นเลข2สูตรที่2นะครับ8บวก2บวก0บวก0 8บวก2นะครับได้10 10ไปบวกกับ1คงที่ได้10เลขดับก็เป็นเลข1นะครับ สูตรที่1ได้เลข2สูตรที่2ได้เลข1 16 สิงหาคม รางวัลที่1ออก9 9 4 8 6 5เลขท้าย2ตัว63เลข5นะครับหน่วยบน ให้เลข2ไม่มาถูกต้องให้เลข1ก็ไม่มาถูกต้องครับ มาหากันต่อเลยนะครับ1กันยายนนะครับใช้วันที่16สิงหาเป็นตัวตั้งรางวัลที่1ออก9 9 4 8 6 5เลขท้าย2ตัว6 3 8บวก6บวก6บวก3บวก3 8บวก6ได้14นะครับ14บวก6ได้20 20บวก3ได้23 23บวก3ได้20 26บวก4คงที่ได้30เลขดับก็จะเป็นเลข0สูตรที่2 8บวก5บวก3บวก3 8บวก5ได้13นะครับ13บวก3ได้16 16บวก3ได้19 19บวก1คงที่ได้20เลขดับก็เลข0นะครับ สูตรที่1นะครับเลข0สูตรที่2ก็เลข0 สรุปนะครับ ดับหน่วยบน ประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 2 สูตรนะครับ ตัวเลขเหมือนกันนะครับ เหลือเลข0นะครับที่เป็นเลข ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ หมดแล้วนะครับเลขดับนะครับ 3 คลิปพอนะครับ ก็จะมีดับบน 1 เลขนะครับบนทุกหลักนะครับ แล้วก็ล่างทุกหลัก 1 เลข แล้วก็ดับประจำหลักนะครับ หลักละ 2 สูตรก็จะได้เป็นเลขดับอีก 2 เลขนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับ มีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ